ต้อนรับสมาชิกใหม่นะครับ วันนี้ เป็นวันดีของน้องผู้นะฮะ
สวยมากเลย
ฮัลโหล
อะไรกันอีกนักหนาเนี่ย
เพิ่งคลอดเมื่อวานนี่เอง มาดูว่าใครครับ สามารถทำอย่างนี้ได้ฮะ ไอ้คนนี้ฮะ หน้าตาอย่างนี้นะฮะ
ใช่เปล่านายใครยามาสกินะเหมือนยามาสกิหรือเปล่าไม่ใช่นะญี่ปุ่นเหมือนกันนะ
เรามาแบบครอบครัวใหญ่นะครับ ทุกคน มาครบ เหลือแต่เหล้าฮะ ตอนนี้รอเปิดอยู่ เรามาดูหน้าน้อง เราทุกคนจะมา ฮัลโหลทักทายกล้องหน่อย เดี๋ยววันพรุ่งนี้เรามาอีกสักคลิปหนึ่ง